สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mac Factory ในรูปแบบการไลฟ์สดแล้วครับ ซึ่งปกติเนี่ยการไลฟ์สดของรายการ Mac Factory นะครับ ก็จะไลฟ์สดในช่วงของ วันพุธและพฤหัสหลัง3ทุ่มไปแล้ว แล้วเราก็จะปิดไลฟ์ในช่วงเวลา3ทุ่ม10นาทีนั่นก็แปลว่าเราไลฟ์สดเป็นเวลาแค่10นาทีแค่นั้นเลยครับ แต่วันนี้ที่ไลฟ์ในวันเสาร์นั่นก็เพราะว่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาคือเราติดธุระเราไม่ได้มีเวลามาไลฟ์เราก็เลยข้ามการไลฟ์ก่อน วันนี้ก็มาไลฟ์ทดแทนในวันพฤหัสที่ผ่านมาครับ สำหรับสินค้าที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสินค้าสำเร็จรูปอีกชิ้นหนึ่งจากค่าย BANPRESTO อีกเหมือนเดิมครับ ซึ่งจากที่ใครที่เห็นจากหน้ากล่องแล้วก็จะรู้ว่ามาจากเรื่องอะไรซีรีส์ไหน ซึ่งของสะสมในวันนี้ของผมก็คือเป็นคล้ายๆ figure PVC จากแฟรนไชส์กันดั้มอีกเช่นเคยครับ ซึ่งก็คือเจ้า MBF-02 Strike Rouge Plus I.W.S.P. Strike Rouge IWSP Pack โดยที่ว่าตัวสินค้านะครับ ก็จะมาในกล่องแบบทึบแบบนี้เลย นี่ฮะ จะเป็นลักษณะกล่องแบบทึบแบบนี้เลย แล้วก็มีการ die-cut ภาพ character ภาพสินค้าที่อยู่ในกล่องไว้ด้านหน้าแบบนี้ครับ แล้วก็มีการวางกราฟิกอย่างสวยงามมาก ทีนี้เราต้องมา รู้คร่าวๆกันก่อนว่า สินค้าตัวนี้หรือเจ้าตัวเนี้ยมาจากอะไรมาจากซีรีส์ไหน จากที่ว่าที่ผมหาข้อมูลมาคร่าวๆ ที่เคยได้รับรู้รับฟังนะครับ เจ้า Strike IWSP เนี่ยนะครับ มันก็จะมีปรากฏตัวอยู่ในOpening ของเกม Gundam Seed 1เกม ชื่อว่าภาคอะไร Never Ending Tomorrow ไหมถ้าจำไม่ผิด ของเครื่องPlayStation 2 แล้วก็เราจะเห็นมันอีกครั้งหนึ่งในตัวฉากเพลงเปิดของ Gundam Seed Destiny เพลงเปิดที่ 1 เลย เพลงอะไรนะ เพลง Ignited นะครับ ที่ขับร้องโดย TM Revolution แต่ว่าเราจะเห็นแค่ยืนเฉยๆในฐานทัพ แล้วก็มี M1 ST ยืนข้างๆครับ ส่วนในตัวที่ปรากฏอยู่ในเพลงเปิดของGundam Seed MSV ที่อยู่ในแผ่นเกม Gundam Seed Never Ending Tomorrow เนี่ยก็จะเป็นฉากการสู้บนอวกาศ บ้างนะครับเราก็จะเห็นอยู่แค่นั้น เท่าที่ตัวผมเห็นนะฮะแล้วก็จะมีพวกภาพ ประกอบบ้างโมเดลบ้างที่ออกมาเจ้าตัวนี้แต่หลักก็คือก็จะเห็นจากเกมเป็นหลักครับ เรามาดูด้านข้างกล่องกันต่อนะสำหรับด้านข้างกล่องอีกข้างเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วสินค้าในเซตเนี้ยมันยังมีตัวอื่นด้วย แต่ทีเนี้ยตัวที่ผมสนใจจริงๆก็จะมีตัวนี้ฮะหมายเลข2ก็คือเจ้า Lightning Strike Gundam ซึ่งตัวเนี้ยผมเคยเห็นวางขายอยู่แวบๆแต่ว่าผมก็ซื้อไม่ทัน ได้แต่ Strike Rouge มา ในส่วนของด้านหลังกล่องนะครับก็จะเป็นข้อควรระวังแล้วก็มีสติกเกอร์เงินติดเอาไว้ด้วยแล้วก็หมายเลขของตัวสินค้าครับ ด้านข้างนี้ก็ยังเป็นภาพ เขาเรียกว่าภาพสินค้าที่อยู่ด้านใน ทำการไดคัตแปะด้านข้างเลยตัวกล่องจะมีความยับเยินบ้างนะแต่ว่าผมก็ยังเก็บกล่องอยู่นะเพราะว่ามัน เรียกว่ากล่องเซตนี้ทำออกแบบมาได้สวยนะฮะได้สวยเลยทีเดียวอุ้ยระวัง ทีนี้เดี๋ยวเราลองแกะกล่องนะครับสินค้าเซตนี้ผมยังไม่ได้ทำการประกอบเลยนะฮะถึงจะเป็นยาง PVC แต่ว่าตัวสินค้ามีการแยกส่วนออกมาแบบนี้ครับ มีการแยกส่วนออกมา จึงทำให้ว่าเราจะต้องมาประกอบเพื่อตั้งโชว์ นี่ฮะจริงๆก็ไม่ได้อยากประกอบหรอกไม่อยากแกะอยากจะไว้ในซองแบบนี้ แล้วก็ในกล่องก็จะมี ไอ้นี่ครับ ใบแมนนวลซึ่งใบแมนนวลเนี่ยก็จะมีข้อมูลอยู่แค่นี้เลยมีข้อมูลแค่ว่า ไอตัวฐานน้ำแข็งอะไว้ติดที่เท้าเพื่อให้ตัว figure สามารถยืนได้แค่นี้เลยครับ แค่นี้เลย ทีนี้เรามาชั่งใจกันดีกว่าว่า เราจะแกะเจ้านี่ดีไหม เอาเป็นว่าผมยังไม่แกะดีกว่าครับเพราะว่าผมเสียดาย ทีนี้เราให้ดูจากในถุงเลย นะฮะการทำสีก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะ ค่อนข้างที่จะดีเลย นี่ฮะ เอาเป็นว่าผมยังไม่แกะฮะแล้วคลิปนี้ ต้องเช็คก่อนว่า ถ้ามีคนอยากเห็นผมแกะแล้วประกอบเนี่ยก็คอมเมนต์มา ทันทีที่ว่าผมแกะแล้วประกอบเดี๋ยวผมจะทำการถ่ายภาพ insert แล้วนำภาพมาต่อกับ คลิปไลฟ์สดคลิปนี้อีกทีครับ ตัวสินค้าเนี่ยจะคล้ายๆสินค้ากระสปองของตัวบันไดนะฮะแต่ทีนี้จะมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่า เล็กน้อย ลงสีออกมาได้ละเอียดมากเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะเช็คปีกก่อนว่ามีพิมพ์ตัว IWSP ไหมที่ปีกไม่มี การพิมพ์มาถ้ามีการพิมพ์มาก็จะ ดีกว่านี้ สำหรับสินค้าลายนี้ครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยก็คือ ขยับไม่ได้นะครับก็ต่อมาก็คือจะยืนนิ่งๆเหมือนภาพหน้ากล่องเลยครับ ไม่สามารถขยับได้แล้วผมก็ยังคงไม่ตัดครับเพราะว่า เวลาเราตัดออกมาแล้วมันก็จะเก็บยากนิดนึงผมเก็บไว้ในกล่องแบบนี้ก่อนดีกว่าไว้หาโอกาสที่ว่า ผมได้ตัวซ้ำก็จะลองตัดประกอบดูตัวนี้ก็เดี๋ยวขอเก็บในซองไว้แบบนี้ก่อน ตัวสินค้าไม่น่าจะเปลี่ยน ชิ้นส่วนอาวุธใดๆได้นะครับ น่าจะเป็นแพ็คติดเลยสังเกตจากตัวดาบครับ ดาบก็จะติดมากับตัวฐานติดฐานเสียบดาบไว้เลยฐานเสียบดาบที่ backpack ทำให้เนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนดาบหรือถอดดาบมาถือที่มือได้ เรียกได้ว่าก็คือเป็น fix ติดไปเลยทำให้เหมือนกับว่าไม่สามารถถอดชิ้นส่วนใดๆ มาใช้เล่นได้ สังเกตจากมือครับมือที่เป็นมือกำ แบบสนิทไปเลย ไม่มีช่องไว้สำหรับเสียบใดๆทั้งสิ้น นี่ฮะ แต่สินค้าก็ค่อนข้างที่จะ ทำละเอียดอยู่นะแต่ว่าตัว detail อะ พวก panel ลายพวก panel ลายอะไรต่างๆอะ ก็ทำออกมาไม่มากครับ เหมือนกับว่าเป็น สินค้าเริ่มแรก ยังไม่มีการคิด panel ลายใดๆออกมา นี่ฮะ ถ้าอยากเห็นว่าประกอบแล้วมาเป็นแบบไหนก็ ดูตามหน้ากล่องเลยครับ นี่เลย สำหรับหลักๆแล้วเนี่ยผมก็จะเก็บเฉพาะ ถ้าเกิดเป็นกันดั้มเนี่ย เอาจริงผมดูทุกภาคนะฮะ ดูทุกเรื่องดูทุกภาค ดูเก็บเนื้อเรื่อง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสินค้าเนี่ย ผมก็จะเลือกเก็บสินค้าที่อยู่ในลายของ จักรวาล CE เป็นหลัก หรือจักรวาล CE หรือผู้ที่เรียกแบบติดปากคือจักรวาลซีด พวกกันดั้มซีดซีดเดทินี่เป็นหลักเลยเพิ่งจะเก็บสินค้าเหล่านี้ หลายประเภทมาก มีประเภทแบบไหนออกมาก็จะค่อนข้างที่จะตามเก็บ แต่ลายที่ไม่ค่อยได้เก็บก็คือพวกลาย figure นักบินอ่ะ อันนั้นก็จะไม่ค่อยเก็บ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสินค้าที่ว่ามัน เป็นตัว mobile suit เนี่ยก็จะตามเก็บอยู่ครับ ตัวสินค้าใช่แล้วครับ เน้นยืนตั้งโชว์สวยๆครับ ซึ่งจริงๆอายุประมาณผมก็ไม่ค่อยได้จับเอามาเล่นสักเท่าไหร่อ่ะ จะจับมาขยับทีก็ตอนที่ว่า จะทำรีวิวอย่างเงี้ย พอสมมุติว่าถ้าเป็นพวกพาโมก็จะใช้การประกอบเสร็จปุ๊บแล้วก็ยืนในตู้แบบยาวๆไปเลย สินค้าชิ้นนี้น่าจะเป็นสินค้าที่เหมาะกับตัวผมเป็นที่สุดครับ เพราะว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วชิ้นส่วนไม่เยอะ เพราะว่าวัยทำงานอย่างเราเนี่ยคือเหมือนกับว่า เราก็มีเวลาไม่มาก ซึ่งณปัจจุบันเนี้ยตัวพาโมที่ผมซื้อมาผมก็ดองร่วม เกือบ20 กล่องแล้วครับ ไม่มีเวลาซื้อส่วนตัวใหม่ๆที่ว่าเห็นว่าผมนำมารีวิว อันนั้นผมเน้นซื้อมือสองที่เขาประกอบแล้ว เอามารีวิวเป็นหลักครับ เพราะว่าเวลาเราซื้อมือหนึ่งแน่นอนว่าเราไม่มีเวลาประกอบแน่นอน ส่วนในช่วงเวลาที่ไลฟ์สดเนี่ยก็คือเป็นเวลาที่ว่าผมมาอยู่เวร พออยู่เวรปุ๊บช่วงกลางคืนตอนอยู่เวรอ่ะก็ว่างพอว่างก็เฮ้ยเราสามารถไลฟ์สดได้เราก็เปลี่ยนจากการนั่งทำคลิปอยู่บ้านมาไลฟ์สดบ้างถ้าเกิดคลิปไหนที่ว่า exclusive หน่อยก็จะนำมาตัด เพื่อทำเป็นคลิปแบบปกติอีกที นะครับ ฟังก์ชันของสินค้าเซตนี้ก็มีแค่นี้เลยจริงๆครับ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ก็อย่างที่เราบอกว่าเราจะไลฟ์สดเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเริ่ม 3 ทุ่ม ปิดก็ 3 ทุ่ม 10 นาทีเป็นหลัก ก็สำหรับใครที่ชอบไลฟ์นี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของผมได้ หรือถ้าใครอยากให้ความคิดเห็นของตัวเองนั้นเป็นที่โดดเด่นนะครับ ทางช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ให้ท่านได้เลือกสนับสนุนกันอีกหนึ่งช่องทางครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ และถ้าใครอยากให้ผมต่อเท่านี้แล้วรีวิว ลงเป็นคลิป ใน YouTube อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการต่อประกอบแล้วก็ถ่ายภาพ insert ตัดรวมกับคลิปที่ผมบรรยายนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้ลาไปก่อนจริงๆนะครับ ลาจริงๆนะสวัสดีครับ